เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไทย ซึ่งขณะนี้กำลังจะได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากประเทศอินเดีย ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ทางการอินเดียได้ขุดค้นพบณเมืองกบิลพัสฝั่งประเทศอินเดีย และได้รับการพิสูจน์ยืนยันว่านี่คือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ผ่านการพิสูจน์วิจัยทางโบราณคดี ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศอินเดียที่เก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงนิวเดลี เป็นที่สักการะบูชาแก่ชาวอินเดียทั่วทั้งประเทศมาโดยตลอด แล้วในปีนี้ซึ่งเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ทางรัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลอินเดีย